การพัฒนารูปแบบการนิเทศ แบบผสมผสานเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุก Active Learning ของครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขต 1
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้า นายเอกรัฐ ทุ่งอ่วน ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ผู้ขอรับการประเมินรางวัลนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม OBEC Award ระดับชาติ ข้าพเจ้าขอนำเสนอนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนที่มีชื่อว่า การพัฒนารูปแบบการนิเทศเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ซึ่งรายละเอียดในการนำเสนอมีดังต่อไปนี้
จากการวิเคราะห์จุดแข็งพบว่ามีระบบสารสนเทศที่เอื้อต่อการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้พื้นฐานในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย จุดอ่อนพบว่าสถานศึกษาส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ครูผู้สอนไม่ครบชั้นเรียน ครูส่วนใหญ่ยังใช้รูปแบบการสอนแบบบรรยาย และครูรับผิดชอบในภาระหน้าที่ที่มาก ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะนำแนวคิดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning มาใช้พัฒนารูปแบบการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุก Active Learning มาใช้ในการแก้ปัญหาการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอนให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนสูงสุด ซึ่งเป็นการผสมผสานแนวคิดแบบดั้งเดิม Face to Face มาชี้แนะภายใต้สภาวะการทำงานผสมผสานกับการเรียนรู้แบบออนไลน์ ผ่านสื่อเทคโนโลยี ซึ่งจะช่วยลดปัญหาครูทิ้งห้องเรียนมาอบรม ครูผู้สอนไม่ครบชั้นเรียน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอุบัติใหม่โควิด -19 จึงไม่อาจอำนวยความสะดวกให้ผู้นิเทศเดินทางไปนิเทศติดตามได้อย่างสมบูรณ์ และเพื่อให้ได้รูปแบบการนิเทศที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสภาพปัญหาการปฏิบัติงานของครู พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนได้อย่างสูงสุด กระบวนการนิเทศตามแนวคิดการเรียนรู้แบบผสมผสาน รูปแบบกระบวนการนิเทศตามแนวคิดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นจากแนวคิดการเรียนรู้แบบผสมผสานจากนักวิชาการหลายท่าน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนการนิเทศ Planning เป็นขั้นตอนแรกที่ผู้นิเทศร่วมกันวางแผนการนิเทศ ขั้นตอนที่ 2 การให้ความรู้ก่อนการนิเทศ Informing ขั้นตอนที่ 3 การนิเทศ ติดตามการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุก Coaching and Mentoring ผู้นิเทศดำเนินการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุกผ่านรูปแบบการนิเทศแบบผสมผสานทั้งการนิเทศแบบการเยี่ยมชั้นเรียนการนิเทศแบบออนไลน์การนิเทศแบบไฮบริดด้วยเทคนิคการนิเทศที่หลากหลายทำให้ผู้รับการนิเทศเกิดการพัฒนาองค์ความรู้และพัฒนางานจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ขั้นตอนที่ 4 การประเมินผลการนิเทศ evaluation ขั้นตอนที่ 5 เผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ dissemination ผลที่เกิดกับครูผู้สอนครูได้พัฒนาองค์ความรู้ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุกโดยใช้เทคโนโลยีใหม่รูปแบบใหม่เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในวิถีใหม่ครูได้รับการพัฒนาสมรรถนะด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุกจะช่วยแก้ปัญหาให้ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครูได้พัฒนาทักษะและแนวคิดการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์เป็นฐานเกิดกระบวนการชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาชีพได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อนครูในวงสนทนาระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้และระดับโรงเรียนซึ่งจากการนำกระบวนการนิเทศตามแนวคิดการเรียนรู้แบบผสมผสานไปใช้ในการนิเทศติดตามส่งผลให้นายทศพลเวียงคำครูโรงเรียนบ้านนาจักรจากราชบำรุงเป็นผู้มีผลการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดีจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนักเรียนได้พัฒนาตนเองโดยการลงมือปฏิบัติในการเรียนรู้ด้วยระบบทางไกลโดยใช้ DIP Application ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองได้เกิดทักษะทางด้านดิจิทัลสามารถใช้ดิจิทัลอย่างถูกต้องเหมาะสมได้พัฒนาทักษะชีวิตวิถีใหม่เนื่องจากต้องใช้เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นจากผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปี 2564 พบว่าผู้เรียนมีผลการทดสอบที่สูงขึ้นในทุกกลุ่มสาระผลที่เกิดขึ้นกับผู้ปกครองได้พัฒนาทักษะการใช้สื่อ ICT เนื่องจากผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานและช่วยเหลือในการสืบค้นข้อมูลข่าวสารเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในระหว่างผู้ปกครองด้วยกันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาโรงเรียนได้พัฒนาครูผู้สอนโดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุกโรงเรียนสามารถแก้ปัญหาครูผู้สอนไม่ครบชั้นเรียนได้โรงเรียนสามารถแก้ปัญหาการเรียนด้วยระบบทางไกลภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ได้โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายและจากการใช้รูปแบบการนิเทศตามแนวคิดการเรียนรู้แบบผสมผสานส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาจักรจากราชบำรุงได้รับรางวัลโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้การนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงรุก Active Learning ยังส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขต 1 จัดทำหลักสูตรไม้สักประจำจังหวัดแพร่ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขต 1 และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งกิจกรรมการเรียนการสอนในหลักสูตรล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการบูรณาการเชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดประสิทธิผล สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21